สวัสดีค่ะ ทำไมเจ้าหญิงเคทถึงไม่สวมมงกุฎอันเป็นเอกลักษณ์ของเจ้าหญิงไดอาน่าในงานเลี้ยงครั้งแรกในฐานะเจ้าหญิงแห่งเวลส์ ถือเป็นสัปดาห์ที่ยิ่งใหญ่สำหรับเจ้าหญิงเคทในฐานะเจ้าหญิงแห่งเวลส์ ในวันอังคารนี้ พระองค์จะเข้าร่วมงานเลี้ยงของรัฐครั้งแรกในฐานะเจ้าหญิงแห่งเวลส์ และบรรดาแฟนๆของราชวงศ์ต่างก็เฝ้ารออย่างใจจดใจจ่อว่าพระองค์จะทรงเลือกมงกุฎใด สตรีชาววังได้รับอนุญาตให้สวมมงกุฎในโอกาสพิเศษ และเจ้าหญิงเคทเองก็คาดว่าจะสวมมงกุฎเพื่อเป็นเกียรติแก่ประธานาธิบดีแห่งแอฟริกาใต้ในสัปดาห์นี้ ยังไม่เป็นที่แน่ชัดว่าเจ้าหญิงเคทจะทรงสวมมงกุฎแบบใดในงานใหญ่ แต่ก็มีเครื่องประดับชิ้นสำคัญชิ้นหนึ่งที่พระองค์จะไม่สวมอย่างแน่นอน แม้จะเป็นการเหมาะสมหากพระองค์สวมมงกุฎของเจ้าหญิงไดอาน่า เจ้าหญิงไดอาน่าทรงสวมมงกุฎสเปนเซอร์สำหรับพิธีเสกสมรสของพระองค์กับเจ้าฟ้าชายชาลส์ในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ เครื่องประดับศีรษะแวววาวออกแบบเป็นพวงมาลัยและมีหัวใจตรงกลางขนาบข้างด้วยแถบเลื่อนที่ต่อเนื่องสลับกับดอกไม้รูปดาวและรูปทรัมเป็ต ประดับด้วยเพชรทรงกลมและทรงกุหลาบ คุชชั่น และทรงลูกแพรติดตั้งด้วยทองคำ อย่างไรก็ตามหลังจากการสิ้นพระชนม์ก่อนวัยอันควรของเจ้าหญิงไดอาน่าในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด มงกุฎประจำตระกูลของเจ้าหญิงไดอาน่าก็หวนคืนสู่ครอบครัวสเปนเซอร์ และยังคงอยู่ในความดูแลของพวกเขา จนถึงปัจจุบัน เจ้าหญิงเคททรงสวมมงกุฎทั้งหมดเพียงสามแบบเท่านั้น ครั้งแรกที่เราเห็นพระองค์สวมมงกุฎคือวันอภิเษกสมรสกับเจ้าชายวิลเลียมในปี สองพันสิบเอ็ด สำหรับเหตุการณ์ที่มีผู้เฝ้ารออย่างสูง ซึ่งมีผู้ชมหลายล้านคนเฝ้าดู พระองค์ทรงสวมฮัลโลคาเทียซึ่งเข้ากับฉลองพระองค์อเล็กซานเดอร์แมคควีนได้อย่างสมบูรณ์แบบ มงกุฎเป็นสัญลักษณ์ของการแต่งงานและเจ้าสาวมักจะสวมใส่ในวันพิเศษของพวกเขา เจ้าหญิงเคทยังเคยถูกฉายพระฉายาลักษณ์ขณะสวมมงกุฎดอกบัวอันแพรวๆซึ่งเป็นหนึ่งในดีไซน์โปรดของเจ้าหญิงมาร์กาเร็ตที่มีการประดับมุกและเพชร และในที่สุดเจ้าหญิงเคทได้ทรงเลือกที่จะแสดงความเคารพต่อแม่สามีผู้ล่วงลับในอดีตด้วยการสวมมงกุฎที่เจ้าหญิงไดอาน่าทรงสวมบ่อยมากที่สุด คือ The Lover Knot ซึ่งเจ้าหญิงเคททรงสวมมงกุฎนี้ถึงแปดครั้ง และบางทีพระองค์อาจจะสวมอีกครั้งในคืนวันอังคารนี้ก็เป็นได้